อาจารย์บอกว่าการให้ทานเกิดจากเจตนาถ้าหนูให้ทานแต่ไม่มีเจตนาอะไรเลยได้บุญไหมคะเพราะอยากให้ก็ให้ก็นั่นไงเจตนา มึงงงอะไรเนี่ย มึงจะให้ของใครมึงต้องมีเจตนาในการให้สิมึงไม่มีเจตนาในการให้มึงถือของมาได้ยังไง ฉันมาเองลอยลอยฉันให้เธอไม่มีเจตนาให้ แล้วเมื่อกลับมาบ้าน อ่ะเมื่อกี้ฉันเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับฉันเหรอ อ้าวของฉันหายไปไหนอ่ะ ฉันไม่มีเจตนาให้ของนี้กับใครนะ มึงว่าได้เหรอไม่ได้ก็มึงควักของให้เขาแสดงว่ามึงมีเจตนาอยากจะเอาสิ่งนี้ให้เขา เช่นมึงเดินไปแล้วมึงเห็นคนลำบากมึงก็เลยควักตังมา20 บาทส่งให้เขานั่นแหละเรียกว่ามีเจตนาในการให้ทรัพย์ มึงเอาอะไรมาไม่มีเจตนา ก็มึงมีเจตนาในการให้นั่นแหละเรียกว่าเจตนานั่นเจตนานั้นเรียกว่ากรรมการกระทำกรรมคืออะไรกรรมดีกรรมในการที่มึงเนี่ยสละจาคะละความตระหนี่ให้กับคนอื่น แต่มึงไม่ได้ปรุงแต่งอะไรในใจแต่มึงมีเจตนาในการทำแล้วมึงจะบอกมึงไม่มีเจตนาได้ยังไง เฮ้ยมึงยังไม่เข้าใจกับเรื่องเจตนาในการทำกรรมอีกเหรอ นี่มึงเป็นคนพุทธกันยังไงเนี่ยแล้วมึงจะปฏิบัติธรรมกันยังไงเนี่ย แค่คำว่าเจตนามึงยังไม่เข้าใจเลย การที่มึงให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้เงินให้ทอง มึงไม่เจตนาในการควักให้เขามันจะลอยออกจากกระเป๋าตังค์มึงไปได้ยังไง มึงจะสละเงินให้คนอื่นมึงไม่มีเจตนาในการสละเงินจะออกจากกระเป๋ามึงไปได้ยังไง เฮ้ย อะไรกันเนี่ยแค่เรื่องเจตนาง่ายๆมึงยังไม่เข้าใจเลยอะไรกัน มึงเป็นคนพุทธภาษาอะไรมึงเข้าใจกันเรื่องกรรมว่ายังไงกันเนี่ย เฮ้ย พวกมึงนี่อ่อนกันมากเลยนะเรื่องธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยเกินไปหรือเปล่า ตั้งสติกลับมาศึกษาธรรมะพุทธเจ้าได้แล้วนะมึงหลงไหลได้ปลื้มไปกับสิ่งไหลๆในโลกนี้มากมายมหาศาลแล้ว แต่ไม่อยู่กับหลักเหตุหลักผลหลักสัจจะความจริงอะไรสักอย่างเลย กลับมาหน่อยเฮ้ย ตายห่าละว่ากูว่า น้องผมอกหักมันจะเสียคนละต้องทำยังไงครับสอนมันให้หน่อย มึงก็สอนมันสิเอาสิ่งที่กูสอนเนี่ยสอนมัน ความรักเป็นทุกข์ในโลก มึงจะไปนั่งจมอยู่กับความทุกข์ความรักความทุกข์ทำไม มีสติเดินออกมา มึงอกหักก็หาเมียใหม่มันจะไปหาอะไรล่ะ มันยังทิ้งมึงได้เลยมึงก็ต้องทิ้งมันได้ มันทิ้งมึงก่อนมึงก็เดินออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่จะไปนอนจบเจ้าทำไม ชีวิตยังมีเมียได้อีกหลายคน มึงไม่เสียดายหามตัวเองเหรอ ฮะ หัดเสียดายหามตัวเองซะบ้างสิที่ไม่ได้ใช้งาน เริ่มต้นหาใหม่เลย อย่ามีเกิดมาอย่าให้เสียประโยชน์ ไม่งั้นมึงก็ไปบวชซะ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ เพราะไปบวชเป็นพระจะได้ไม่ต้องเสียดายหามเพราะพระไม่ต้องใช้หาม เอาไว้เยี่ยวอย่างเดียวพอ ไปบวช อาการเศร้าสร้อยเหงาหงอยมึงจะได้น้อยลงสักที มานอนวันๆไม่ทำหาทำเหวอะไร มาหมดอะไรตายอยากกับหอยอันเดียว ฝันว่าฟันบนล่างหนึ่งซี่ตอนนี้กลัวมาก เพราะหลายๆสำนักทายว่ามันไม่ดีเนี่ยเห็นไหม มึงดูเอาเนี่ยมึงดูเอานะทำไมกูถึงสรุปว่าศาสตร์ของการดูดวงมันไม่ดีเพราะอะไรทำไมกูถึงแอนตี้นะเพราะอะไร มึงดูคำถาม ไม่มีใครรู้เกินไปกว่ากูกูจะบอกให้เพราะอะไรเพราะวันหนึ่งกูเจอคำถามแบบเนี้ยไม่รู้กี่คำถาม ถ้ากูเป็นนักวิจัยไม่มีใครเถียงกูได้เพราะอะไรพวกมึงเนี่ย เป็นทันตัวเขาเรียกนะเป็นข้อมูลตัวอย่างของกูชั้นเลิศเลย ว่าพวกมึงทุกข์ใจจากหมอดูเนี่ยมามากขนาดไหน ฝันว่าฟันบนร่วงหนึ่งซี่ ตอนนี้กลัวมาก เพราะหลายๆสำนักทายว่าไม่ดี มึงว่าใครหลายๆสำนักหมอดู มึงว่าสำนักอะไรสำนักว่าเส้าหลินเหรอ ฮะ มึงว่าเส้าหลินนี่ทำนายทายทักแบบนี้ได้เหรอไม่ได้นะสำนักเส้าหลินเขาวิทยายุทธ มันจะมีสำนักอะไรนอกจากสำนักหมอดู เห็นไหม มึงดูเอา แล้วมึงจะไม่ให้กูด่าได้ยังไงแล้วมึงสารแหนไปดูทำไม พอเวลามึงไปดู มึงก็ทุกข์ใจ กังวลว่าฟันบนซี่หนึ่งลวกฝันมึงแค่ฝัน เรื่องมันเกิดหรือยังยังแต่มึงเอาความฝันมาเป็นประเด็น ถ้ากูฝันคืนนี้ ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ยจะมาฆ่ากู หรือกูฝันว่าธานอสเนี่ย จะมาขโมยอัญมณีจากกู คือกูไม่ต้องกังวลตายหาเลยเหรอเพราะทุกสำนักเนี่ยรู้กันดีว่าธานอสเนี่ยเป็นตัวโกงลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ยตามจองล้างจองผลาญแฮร์รี่พอตเตอร์คือกูไม่ต้องกังวลไปตลอดชีวิตกูเลยเหรอคือคืนนี้กูต้องระแวงกูนอนไม่ได้ต่อไปนี้กูจะไม่มีความสุขเพราะลอร์ดโวลเดอมอร์กับธานอสจะมาฆ่ากู มึงดูความปัญญาอ่อน ฝันว่าฟันหลุดซี่เดียวคือจะเป็นจะตายขึ้นมาเลย กังวลขึ้นมาเลยเพราะทุกสำนักหมอดูบอกมึงมาว่าจะไม่ดีทำนายตรงกันหมดว่าจะไม่ดี มันเป็นไปได้ยังไง มึงแค่ฝัน โอ้ย กูเหนื่อย นี่พวกมึงเนี่ยปัญญาอ่อนถึงขั้นแยกความฝันกับความจริงไม่ได้แล้วนะ มึงเริ่มเอาความฝันมาเป็นประเด็นปัญหาในชีวิตมึงแล้วนะ ฮะ นี่ถ้าพรุ่งนี้กูฝันว่าโลกแตกนี่กูไม่ต้องไปทำงานหรอมั้งกูว่านอนอยู่บ้านรอโลกแตก เฮ้ยกูว่ามึงหนักแล้วนะหมอทำงานหน่อย กูว่าคนป่วยเป็นโรคจิตป่วยเป็นโรคประสาทเนี่ยกูว่าหนักแล้ว สภาทอล์กเนี่ย ไม่สภาเลยนะ
มาท้อง
สภาทอล์กเนี่ย เขาเชิญกูไปร่วมรายการ เขาไม่ได้ให้กูไปเป็นแขกรับเชิญนะสภาทอล์กอ่ะ เขาจะให้กูเนี่ยไปเป็นหนึ่งในรายการเขาเลย แล้วให้กูเนี่ยไปอัดรายการทุกๆเดือนเดือนละ1 ครั้ง4 ตอน1 วันตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วจะทยอยออกอากาศสัปดาห์ละ1 ครั้ง ช่องไทยรัฐทีวีใช่ไหม
ไทยรัฐทีวีครับ
ช่องไทยรัฐทีวี
วันเสาร์ตอนเที่ยง
วันเสาร์ตอนเที่ยง เขาอยากจะให้กูไปเข้าร่วมรายการเดียวกับเขา คือจ้างกูพูดง่ายๆ ไปร่วมรายการสภาทอล์ก สภาทอล์กเนี่ยมันไม่ได้ไร้สาระนะสภาทอล์กเนี่ยมันเป็นรายการมีสาระ แต่เขาเอาเรื่องจริงในสภาเนี่ยมาพูดเลียนแบบล้อเลียนเพื่อให้สาระนั้นเนี่ยมันน่าฟังขึ้น เขาเนี่ยอยากได้เขาบอกว่าเขาฟังกูประธานสภาทอล์กอะนะโทรมาคุยกับกูเมื่อวาน เขาบอกอยากให้กูเข้าไปร่วมเพราะกูพูดเขาบอกเขาฟังกูตลอดเขาบอกว่ากูพูดอะไรมันดูเป็นสัจจะความจริงไปหมด เขาบอกว่าเนี่ยมันคือสัจจะความจริงของโลกเขาบอกว่าเขาอยากได้ประโยชน์อย่างเงี้ยไปอยู่ ในสภาทอล์กเขาแล้วก็ถามกูว่าระหว่างกูเป็นฝ่ายแค้นกับฝ่ายอะไรนะ
ไปแค้นกับอะไรนะรัฐบวมเหรอ
รัฐบวมหรืออะไรสักอย่างอะฝ่ายค้อนกับฝ่ายรัฐบวม ไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาเรียกว่าฝ่ายอะไรก็ไม่รู้นะ
รัฐแบน
รัฐบาลฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้อน เขาบอกว่ากูอยากเป็นฝ่ายไหนให้เลือกเอาเลยกูก็ยังนึกไม่ออกว่ากูจะต้องไปใส่สูทผูกไทอยู่ในสภาหรือกูใส่ชุดขาวเข้าไปพูดได้ ถ้ากูได้เข้าไปนะกูจะเอาวาระเร่งด่วนไปเลยรู้ไหม เอาวาระเร่งด่วนเรื่องหมอดูเนี่ยเรื่องปัญญาอ่อนพวกเนี้ยเข้าเรื่องแรกในสภา กูจะเอาเรื่องนี้ไปพูดความปัญญาอ่อนของคนในโลกเรื่องเร่งด่วนที่สุดคือเรื่องปัญญาอ่อนของโลกของประเทศไทยคืออะไรเรื่องสายมูเรื่องดูดวงเรื่องร่างทรง เนี่ยเรื่องความฝันแล้วมึงไปทำนายความฝันกันเนี่ย แล้วมึงก็กังวลจะเป็นจะตายฟันหักซี่ฝันว่าฟันหักซี่เดียวจะตาย กังวลจะเป็นจะตายอยู่ไม่ได้เดือดร้อน ฉันใช้ชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้เพราะว่าฟันฉันฝัน เน้นนะฉันฝันว่าฟันบนหักหนึ่งซี่ กังวลมากเลยค่ะอาจารย์ตอนนี้กำลังกังวลสุดๆตอนนี้รู้สึกกลัวมากใช้ชีวิตไม่ได้หลายๆสำนักทำนายว่าไม่ดีเนี่ยมึงว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ควรเอาเข้าสภาเรื่องแรกไหม กูว่าเรื่องแรกเร่งด่วนสุด ไม่มีอะไรเร่งด่วนไปกว่านี้ คืออะไรความปัญญาอ่อนของสายมูในประเทศไทย กูจะบอกให้ใครก็เถียงกูไม่ทัน มันปัญญาอ่อนสิ้นดีไปกังวลกับเรื่องที่ไม่ควรจะกังวลเรื่องที่ควรกังวลมีตั้งเยอะตั้งแยะมึงกลับมากังวลกับเรื่องฝันฟันหักซี่เดียว โอ้โหกูยอมในความปัญญาอ่อนมึงจริงๆและอย่างเงี้ยเหรอมึงฟังดูสิที่กูนั่งตอบคำถามแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มึงว่าควรโดนด่าไหม ควรโดนด่าว่าโง่ไหมควรโดนด่าว่าปัญญาอ่อนไหม มึงว่าไม่ควรเหรอเนี่ย ฝันว่าฟันหักซี่เดียวตอนนี้กลัวมาก เน้นนะกูขีดเส้นใต้สีแดงฝันว่า ฟันหักซี่เดียว ตอนนี้กลัวมาก เพราะหลายๆสำนักทายเหมือนกันว่าไม่ดี มึงฝัน มึงฟังกูนะมึงฝัน ไม่ใช่เรื่องจริง มึงเพิ่งตื่น มึงฝันเนี่ยตอนนี้มึงก็ฝันอยู่ตื่นซะ ถ้าตื่นแล้วตื่นแล้วอาจารย์ตื่นอีกตื่นกว่านี้อีกตื่น มึงฝันซ้อนฝัน มึงเพิ่งตื่น จบนะ กลัวอะไรกลัวอะไรก่อนมึงฝัน ศาลพระภูมิควรหันไปทิศไหนครับไม่ต้องมีจ้าไม่มีก็ไม่ต้องหันถ้ามึงมีมึงก็ต้องหันวิธีการที่มึงจะไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องทิศคืออะไรรู้ไหมไม่ต้องมี ง่ายนิดเดียวเอง มึงมีปัญหาเรื่องไหนวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนั้นคืออะไรไม่ต้องมี มึงมีปัญหาเรื่องศาลพระภูมิหันไปทิศไหนวิธีการแก้ปัญหาไม่ต้องมี มึงมีปัญหาเรื่องทิศทางในการนอนวิธีการแก้ปัญหาไม่ต้องนอน มึงมีปัญหาประตูหน้าต่างหลังบ้านหรือห้องส้วมห้องน้ำต้องหันไปที่ทิศไหนถึงจะขี้แล้วมีมงคลมีความเฮงไม่ต้องขี้ ง่ายๆง่ายมาก อ้าวก็มึงมีปัญหา วิธีการแก้ปัญหาคือไม่ต้องทำจบถ้ามึงอยากทำมึงไม่ต้องคิด ทำไปเลยจบ วิธีการแก้คืออะไรถ้ามึงจะนอนมึงนอนเลยไม่ต้องสนใจทิศมึงจะขี้มึงขี้เลยไม่ต้องสนใจทิศ มึงจะตายมึงตายเลยไม่ต้องเลือกทิศ ง่ายง่ายมาก ง่ายสุดๆสิ่งข้อ4ผมติดนิสัยสมมุติว่าจะรับประทานอาหารพูดกับแม่ว่ากินอาหารดีกว่าแม่บอกให้ไม่ให้กิน แต่เราพูดไปแล้วว่ากินแต่ไม่กิน มันผิดศีลข้อมุสาไหมมึงมีเจตนาโกหกไหมล่ะ เหมือนกูพูดว่าเดี๋ยวกูจะลุกขึ้นไปกินยา แล้วกูก็ลืมกินยาแบบนี้เรียกว่ากูโกหกเหรอกูลืมกูไม่ได้โกหกกูไม่มีเจตนาในการโกหกไม่ผิดศีล กูบอกว่าเดี๋ยวกูมากูไปขี้แป๊บนึงแต่ระหว่างทางกูเดินเดินอยู่แล้วกูหายปวดขี้กูก็เลยไม่ต้องขี้อีกต่อไปกูก็เลยเดินกลับไปที่เดิมเพื่อนกูถามว่าอ้าวมึงไม่ขี้เหรออ๋อกูไม่ขี้แล้วกูขี้ กูหายปวดแล้วกูเลิกขี้ มันหดกลับเข้าไปแล้วไม่ปวดแล้ว เท่ากับกูโกหกเหรอ กูไม่ได้มีเจตนา เจตนาเป็นตัววัดกรรม ไม่มีเจตนาไม่มีกรรม ผมโสดมา10 ปีแล้วอุทิศตัวเพื่อส่วนรวมตลอดเพื่อนๆในครอบครัว <coughs> มีลูกกันหลายคนแล้วผมควรหาเมียหรือยังครับแล้วแต่มึงเถอะ มึงอยากจะมีมึงก็มีมึงมาถามกูทำไม เวลามึงจะเอากันมึงต้องมาถามกูก่อนไหมเนี่ย เวลามึงจะหาเมียมาถามกูว่าควรมีหรือไม่มีแล้วอย่างนี้เวลามึงจะเอากันไม่ต้องมานั่งปรึกษากูทุกกระบวนการทุกกระบวนท่าเลยเหรอ ฮะ มึงมาถามอะไรเนี่ย ขอวิธีจัดการแก๊งตัวแม่ที่ทำงานหน่อยพอมารวมกลุ่มกันเริ่มด่าเหน็บแนมแอนตี้เราเพียงเพราะเราไม่ สู้ฮกไม่เอาอกเอาใจ วิธีการนะ เอากระโถนไปหาซื้อกระโถนมาใบหนึ่ง กระโถนนะซื้อมาใบหนึ่ง สั่งซื้อมีในแอปส้ม มึงพิมพ์ว่ากระโถนเดี๋ยวก็ขึ้น ซื้อมาใหม่แต่ไม่ใช่กระโถนทรงเดียวกูจะเป็นกระโถนทรงใหม่ วิธีการจัดการกับ แก๊งตัวแม่ในที่ทำงานเนี่ยนะ มึงซื้อกระโถนไปใบหนึ่ง แล้วตีกระบาล วิธีง่ายนิดเดียวตีกระบาล ไม่ใช่ตีกระบาลแก๊งตัวแม่ในที่ทำงานตีกระบาลตัวมึงเอง กูให้มึงซื้อเพื่อไปตีกระบาลตัวเอง ไม่ใช่ไปตีกระบาลชาวบ้าน เพราะอะไรเพราะมึงสารแหน่เรื่องชาวบ้าน เขาจะนินทามึงเหน็บแนมมึงเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของมึง หน้าที่มึงมึงทำตัวมึงเองแก้ไขตัวมึงเอง คนในโลกนี้มึงไม่สามารถไปอุดปากชาวบ้าน ให้เขาเนี่ย ไม่นินทามึงได้ แต่มึงสามารถ อุดปากตัวมึงเองอุดหูตัวมึงเองได้ด้วยการไม่ไปฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง ไม่ไปสนใจในสิ่งที่ไม่ควรสนใจอันนี้มึงทำได้ กูสอนทุกวันให้มึงแก้ตัวเอง มึงดันจะมาถามคำถามกูให้กูสอนให้มึงแก้ชาวบ้าน กูสอนมึงไม่ได้กูสอนให้มึงแก้ตัวเอง ไม่ใช่มาหาวิธีจากกูเพื่อแก้คนอื่น ตีกระบาลตัวเองเตือนสติตัวเอง ว่าไม่ต้องไปยุ่งคนอื่นใครจะเอามึงไปด่าเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับมึง มึงเป็นจริงมึงเปลี่ยนสันดาน มึงไม่เป็นจริงมึงไม่ต้องสนใจเพราะไม่ได้เป็นจริง เวลากินข้าวอิ่มแล้วลืมเปิดลืมปิดฝากระติบข้าวแฟนจะหนีจริงไหมคะ โอ้ย มึงเอาความเชื่อปัญญาอ่อนแบบเนี้ยไปถามคนอื่นบ้างปะ แบ่งเบาภาระกูหน่อย ไปถามอีพวกหมอดูที่มึงนับถือศรัทธากันก็ได้ปะ กูเหนื่อยจะตอบ คือชีวิตมึงเนี่ยกูถามจริงๆนะมันจะไม่อยู่บนเหตุผลบ้างเลยเหรอกูถามแค่นี้เลยเนี่ยมึงฟังคำถามดิเวลากินข้าวอิ่มแล้ว ลืมปิดฝากระติบข้าว ลืมปิดฝากระติบข้าว แฟนจะหนีจริงไหมคะ ทำไมอ่ะแฟนมึงอยู่ในกระติบข้าวเหรอ กูไม่เข้าใจอ่ะคือแฟนมึงอยู่ในกระติบข้าว มึงไม่ได้ปิดกระติบข้าวแฟนมึงเลยจะหนีจากกระติบข้าว คือแฟนมึงตัวแค่นี้เหรอ แฟนมึงเนี่ย ตัวขนาดเท่ากับเมล็ดข้าวเหนียวเหรอ แล้วมึงลืมปิดก็คือแฟนมึงจะหนีออกจากกระติบข้าวนี่คือแฟนมึงหรือตัวด้วงเนี่ย นี่ผัวมึงหรือตัวด้วงเนี่ยมึงตอบกูสิ ที่มึงสามารถเอาไปไว้ในกระติบข้าวได้แล้วมึงลืมปิดกระติบข้าวเขาก็เลยปีนหนีออกมาได้ สรุปนี่ผัวหรือตัวด้วง เนี่ยมึงจะไม่ให้กูด่าปัญญาอ่อนเหรอวะ มึงดูดิแต่ละคำถามอ่ะ มึงว่าปัญญาอ่อนไหม เนี่ยแล้วมึงบอกว่าไม่ให้กูด่า มึงฟังเอากันเองมึงฟังเอาทุกวันทุกวัน คนที่อยู่กับกูทุกวันมึงลองฟังดูนะ ว่ากูด่าเพราะอะไร มึงฟังเอาว่ากูด่าเพราะอะไรอะ มึงเข้าใจเหตุผลกูหรือยัง มึงเข้าใจกูหรือยังว่าทำไมกูด่า มึงก็จะรู้ยังว่าทำไมกูด่าแรง มึงเริ่มเข้าใจกูบ้างหรือยัง เมื่อวานกูฮามาก นั่งตอบคำถามไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้านั่งตอบคำถาม ในแชทอะนะมีคนทักมาก็ตอบ แล้วมีคนมาพิมพ์หากูว่าพ่อตาย มันด่าอาจารย์นะว่าพ่อมึงตายอาจารย์พ่อมึงตายใช้คำนี้ มันพิมพ์มาในแชทคงเกลียดกูนะ กูก็เลยพิมพ์กลับไปว่าอ๋อยังไม่ตาย คำเดียวง่ายๆสั้นๆแล้วมันก็ขำกลับมา เวลามึงตอบคำถามคนพวกนี้นะไม่ต้องไปตอบอะไรเยอะ ตอบความจริง มันด่ามึงว่าพ่อตายมึงก็ตอบไปว่าอ๋อยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่แค่นั้นเลยจบ แล้วเดี๋ยวมันจะชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายเองมึงตอบไปตามความเป็นจริงไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดทำไมมึงต้องมาด่ากูว่าพ่อตายทำไมมึงต้องสาปแช่งกูมึงไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับมันมึงตอบไปตามความเป็นจริง อาจารย์พ่อตายกูตอบยังไม่ตายก็ยังไม่ตายจริงๆมึงจะให้กูตอบยังไงอ่ะ กูก็แค่อะไรแค่บอกข่าวจริงให้มันฟังเนี่ยเรื่องจริง กูแค่แจ้งให้ทราบว่ายังไม่ตายจ้ายังอยู่เนี่ยอยู่ร้านกาแฟเนี่ยขายน้ำอยู่ สำหรับพ่อแม่ที่เขาอยากมีลูกมากๆโดยมีวิธีธรรมชาติ ไม่ได้แล้วทำโดยวิธีวิทย์ ฝืนกรรมไหมไม่ฝืนจ้ะสุดท้ายมันก็มีเหมือนเดิม สุดท้ายมันก็ต้องเข้าไปตั้งครรภ์ในมารดาอยู่ดีมันหนีจากลักษณะของธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้ มึงไม่สามารถเอาเด็กไปเพาะปลูกเลี้ยงในหลอดแก้วจนโตออกมาเป็นคนทำไม่ได้มึง ยังไงก็ต้องเอาเข้าไปฝากในครรภ์ มึงจะเลี้ยงในหลอดแก้วมันแค่เพาะเชื้อสุดท้ายก็ต้องเอาเข้าไปฝากในครรภ์อยู่ดีไม่มีทางที่มันจะมีวิญญาณเกิดขึ้นได้ มันจะยังไม่นับว่าเป็นชีวิตเกิดขึ้นได้เพราะมันไม่มีวิญญาณ ต้องอาศัยพันธุกรรมต้องอาศัยอะไรเหตุปัจจัยของการเกิดตามเหตุตามปัจจัย หมอดูบอกว่าจะมีคนยืมตังภายใน3 วัน ตอนนี้8 วันแล้วไม่เห็นมีใครมายืมเลยค่ะ หมอดูเชื่อไม่ได้เลย กูไม่ด่าหมอดูกูจะด่ามึงคนที่โง่ไม่ใช่หมอดูคือมึงคำถามคือมึงไปหาหมอดูทำไม คนที่โง่คือมึงคือมึงไปเสียตังค์ให้เขาหมอดูนะมันฉลาดมันได้ตังค์จากมึงมึงอะโง่ที่เสียตังค์ให้มัน กูไม่ด่าหมอดูกูด่ามึง ผิดคาดแล้ว มาเต็มที่เลยใส่เหยียบคันเร่งมาเต็มที่เลยกะให้กูด่าหมอดู ไม่กูด่ามึงจ้ะเพราะคนที่โง่คือมึง กูจะบอกให้นะเข้ามาหากูเนี่ย ตั้งเจตนาอะไรมากูบอกให้ผิดหวังหมด เพราะกูจะทำตรงข้ามกับที่มึงหวังเสมอ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แก้ที่ตัวเอง ไม่ต้องไปแก้ที่ใคร มึงแก้ที่กูก็ไม่ได้มึงหลอกใช้กูด่าก็ไม่ได้เพราะกูรู้ทันมึง แมวหนูหายไปจากบ้าน2 เดือนแล้วเจอแมวอยู่หลังบ้านแต่ไม่ยอมเข้าบ้านมีวิธีพูดกับแมวไหมคะ ปรึกษาแม้กระทั่งเรื่องคุยกับแมว นี่มาถึงจุดที่ให้กูสอนวิธีการพูดกับแมว ทุกวันนี้กูสอนให้มึงพูดกับคน ยังไม่รู้เรื่องเลยมึงจะให้กูสอนมึงพูดกับแมว กูสอนให้มึงเข้าใจตัวมึงเองมึงยังเข้าใจตัวมึงเองไม่ได้มึงจะให้กูสอนให้มึงเข้าใจกับแมวแมวจะได้กลับเข้าบ้าน คิดยังไงกับการทำแซกี ฮวงซุยคนราคาหลุมละ200,000ไม่คิดยังไงอะไร้สาระใครอยากทำก็ทำนะมีตังก็ทำไปไม่มีตังไม่ต้องไปสาระแนทำไม่มีผลอะไรกับชีวิตมึงเลย มึงอยากทำศพแพงแค่ไหนก็ทำไปถ้ามึงมีตังค์มึงไม่มีตังค์มึงไม่ต้องทำไม่มีผลอะไรเหมือนเดิมมึงเสียตังค์200,000ก็ไม่ได้วิเศษกว่าคนเสียตังค์100 เดียวหรือคนขุดหลุมฝังตัวเองฟรีไม่มีผลอะไรเหมือนกันหมด ไม่มีผลหาอะไรเลยไม่ช่วยอะไรเลยเสียตังค์ฟรีๆมึงรวยมึงก็เสียไปเพราะมึงมีตังค์มึงทำอะไรก็ได้คนไม่มีตังค์มึงไม่ต้องไปทำเพราะมึงทำหรือมึงไม่ทำก็ไม่มีผลอะไร อายุ35ปีตกคอขาดหนูไม่สบายใจควรคิดอย่างไรให้ไม่ฟุ้งซ่านจิตตกคะ มึงก็ไม่ต้องไปดูหมอดู เห็นไหมเจออีกแล้ว สิ่งที่กูพูดเนี่ยมันผิดที่ไหนอ่ะมึงไม่สบายใจเพราะมึงไปดูหมอดูมึงก็ไม่ต้องไปดูมึงจะได้สบายใจ มึงไม่สบายใจเพราะมึงสรรหาสารเนไปหาหมอดู ไปหาเขาถึงที่ขากลับไม่สบายใจ ไม่สบายเสร็จจิตไม่สบายใจเสร็จมาเดือดร้อนกูอีก เนี่ยปัญหามึงทำไมมึงกูสอนมึงทำไมกูพูดกับมึงทำไมมึงไม่ฟังว่าไม่ต้องไปดูดวงไปดูทำไม ไปดูเสร็จแล้วมึงก็กลับมา ทุกข์ใจกังวลใจไม่สบายใจ มึงไม่สบายใจใครทักหมอดูทัก แล้วมึงไปให้เขาทักทำไม กูอยากรู้แค่นี้เพื่ออะไร ตอบกูสิ ทำทำไมอ่ะ กูเห็นมึงไปดูดวงแต่ละครั้งไม่ได้มีคำว่าสบายใจกลับมาแต่ก็ไปดูเป็นประจำไม่เข้าใจไปดูเป็นประจำเพื่ออะไร ไม่เข้าใจ การที่เราจะได้เจอมีความสัมพันธ์กันในชีวิตตอนนี้เป็นเพราะฟ้าลิขิตดวงชะตาจริงแท้แค่ไหนไม่จริงจ้าไม่มีใครลิขิตมึงเท่านั้นแหละ ทุกอย่างเกิดแต่เหตุปัจจัยในการสร้างผลจากการกระทำของตัวมึงเอง ถ้ามึงบอกว่ามีคนลิขิตใครลิขิตมึงอ่ะ แสดงว่ามึงทำชั่วทำเลวแสดงว่ามีคนลิขิตให้มึงชั่วนะ ใช่หรือเปล่า ถ้ามึงบอกว่าพรหมลิขิตหรือพระเจ้าลิขิตแสดงว่าสิ่งที่มึงทำชั่วทำเลวแสดงว่าพรหมลิขิตพระเจ้าลิขิตมึง ให้มึงทำชั่วทำเลวแสดงว่าความชั่วความเลวที่มึงทำไม่ใช่มึงทำนะแต่เพราะมึงถูกลิขิตให้ชั่วให้เลว ใช่เหรอ กูว่าไม่น่าใช่นะมึงเลวเพราะสันดานมึงมึงชั่วเพราะสันดานมึงมึงดีก็เพราะสันดานมึง ถูกหรือเปล่าถูกก็เพราะอะไรการสร้างเหตุปัจจัย ไม่มีใครโดนบันดาลไม่มีใครลิขิตอะไรทั้งนั้น ถ้าลิขิตต้องลิขิตทุกอย่าง